สวัสดีครับกลับมากับ Call of Duty นะครับ อันนี้ผมก็อยู่บ้านแจ็คนะครับ ตอนนี้เขาให้ผมเฝ้าบ้านนะครับผมก็เลยมา cast เกมแม่งเลยสัตว์ นี่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับเนี่ยจริงๆนั่นใครอะไอ้ยังไม่รู้จักเลยเนี่ย ตั้งแต่คนใกล้ตัวกูก็ยังไม่รู้จักเลยครับพี่น้องครับ
Woods, you look like hammered shit.
<coughs>
Snob, baby.
อะไรนะมึงบ่นเฮียอะไรกันเนี่ยพากูไปได้แล้ว
I've already briefed Mason broadly about the situation.
นะครับแล้วก็ประมาณว่าเหมือนเราจะเดินขึ้นไปบนรถครับ
Blanks for you.
นั่นใช่ด้วย โอเคขึ้นรถแล้ว
Back in '64,
นะครับหันเฮียอะไรได้ไหมเอาหันไม่ได้ครับพี่น้องครับต้องรอก่อน
to the U.S. military. And that, MACV SOG is what we do. Now, aside from being a base for the Marine Corps, Khe Sanh is our launching point for all cross-border activities. Laos and Cambodia.
โอ้โหสัตว์โอ้โหรถถังเพียบ
Sabotage, Black Propaganda,
นะครับสองสามคันผมก็ถือว่าเยอะแล้ว
recon, POW rescue.
เฮ้ยเหี้ยอะไรเว้ย อะไรวะโซชนเอาชิบหาย ไม่ตายเว้ยสัตว์โอ้โหแม่งรอดได้ไงวะอ้าวไอ้เหี้ยชนพวกตัวเองโอ้โหเออ โหเหี้ยหน้าแหกหมดแล้วเนี่ยสัตว์ ใครขับรถไว้เหี้ยอยากจะด่าแม่งจริงเลย
Get a move.
เหรออ๋อลากมันไปด้วยไปไปไปวิ่ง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  go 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 โอ้โหเหี้ยระเบิดเข้าหน้าสัตว์
Get into the bunker. I'll cover you. Go!
ทำอะไรวะเอ้ยให้กูเอามันไปเหรอเนี่ยฮะ อ่าใช่เลย เอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยวิ่ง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  โอ้โหเฮียวิ่งแทบไม่ไปครับสัตว์ อื้อหือกระจายโอ้โหเละครับอื้อหือ ไม่มีเหลือ โอ้โหขนาดทหารยังหายไปครับพี่คิดดู อะไรวะ อ๋อเอาปืนเอาปืน
I'm okay.
คุยแล้วมึงพากูมาที่ไหนวะเนี่ยเฮีย ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว เดินตามแม่งก่อน เอ้ยสัตว์ตบแม่งไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ต่อเลยเบ็ด Take that You the fuck guy <laughs> motherfuck ยิงสัตว์สาดมากไอ้เหี้ยเออยัดมาจะวิ่งไปไหน นะครับวิ่งกลับเข้ามาก่อนเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีเหี้ย เออสัตว์โอ้โหเย็ดระเบิดกอกปากแม่งเอาไม่ใช่นี่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยคานมาโอ้โห ถ้าเมื่อกี้แม่งไม่คานออกมาเนี่ยนะตายห่าแล้ว โอเคไปต่อ reload เฮ้ยเหี้ยไม่ต่อสะพานมาแล้วสัตว์ชิบหาย ยิงแม่งเลย เฮ้ยฮอเราปะวะไม่ใช่นี่วะไม่น่าใช่ สาดแม่งเออ จะบอกว่าภาคนี้นี่ reload ได้เร็วมากครับ reload เร็วพอๆกับ อะไรวะ มันใช้โปรใช่ปะวะไม่ใช่ดิแต่ว่าเหมือนเกมเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ซาดดิครับอย่างงี้ โอ้โหเหี้ยแหลกเอาจิ้มแม่งโดนวะ เออสัตว์เมื่อกี้ผมจิ้มไม่โดนนะแล้วมันโดนได้ยังไงวะ ยิงแม่งสัตว์ เทคเด็ดสาดมันครับพี่น้องครับ วิ่งดิเฮียวิ่งวิ่งวิ่งเออสัตว์ คุยเอ้าโอ้โห เอ้ยข้างหลัง แม่งไม่ระวังตัวเองเลยเฮียต้องให้กูดูแลตลอดเวลา เฮ้ยชิบหายอ๋อไปเมื่อกี้มันไม่ให้ไปนี่ว่ะเฮ้ยพองรถถังคุย ไปไงเอาหมอบไปได้นี่ว่ะ เออ โหเมื่อกี้แม่ง slow motion แม่งเท่มากครับ เย็ด100 นัดแล้วเนี่ยสัตว์กาดแม่ง โหเฮียนี่มันฝูงทหารหรือฝูงควายวะเนี่ยสัตว์ โอ้เยอะชิบหาย reload ก่อน โอ้โหแม่ง reload ได้ช้ามากครับ ทำอะไรอ่ะเอ้ยเฮียเอา โอ้โห คุย กดระเบิดว่างั้น กดแม่งเลยสัตว์ ปืนอะไรวะเนี่ย เอ้ยไม่เป็นไรวะแต่แม่งดี แม่งดีจริงครับ เยสซาดซาดซาดก็ไปซาดครับซาด นะครับตอนถ่ายอาจจะมีปัญหาหลายส่วนนะครับอาจจะกระตุกหายไปบ้างนะครับเป็นบางจังหวะบางตอนนะครับก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ กาดครับกาด เห็นแม่สาดหลัวมันชิบหายอือ ข่วยเลยครับข่วยอ้าว what the fuck เยสโอ้โหเออเออเออ โอ้ยเฮียแดงแล้วแดงแล้วสัตว์หมอบก่อน เห็นแม่ reload รอไปด้วยเลย เย็ดเอออะไร cast เกมอยู่เออแป๊บนึงดิ นะครับเมื่อกี้มันมาสะกิดผมนะ มันคิดว่ากูคงจะบ่นคนเดียวนะ อิงแม่งเลยสัตว์ เออ โหแม่งเอฟจะบอกว่าเอฟเฟกต์เยอะครับถ้าเป็น Windows XP ผมนี่รับไม่ไหวแน่นอน โอ้โหยิงแม่งนี่ครับ เอาปืนก่อน สาดแม่ง วิ่ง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  ไปไหนไปไหนต่อครับ นี่ไม่รู้เลยนะ เอาวิ่งตามแม่งไปเอา follow follow ลันมัวครับ ควยลันมัว เออลงไปข้างล่างเหรอ reload กัน เราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับ บ่นเฮียทหารไม่พอไอสัตว์หรือไม่ไหวอะไรยังไงกูจัดการได้โอ้กลัวเฮียอะไรด่านแม่งดิสัตว์โอ้ วิ่งนี่ครับวิ่ง run for your life ครับ แดกเอากระสุนไปแดกครับเหลือ5 นัด reload เฮ้ยวิ่ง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 เย้ถือก่อนเออมันให้ไปตรงนั้นทำไมวะ เออเดี๋ยวค่อยไปดีกว่าเฮียศาสตร์มันก่อน อ้าย คุย what the fuck man วิ่งก่อนวิ่ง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  โอ้โหเฮียเต็มเลยสัตว์ว่าทำคุยอะไรเยอะแยะ เออต่อแม่งเตะลงไปเลยสัตว์ บูมเย้โอ้โหเอฟเฟกต์กระจายครับพี่น้องครับ ตรงนี้ผมไม่รู้เนี่ย ว่ามันทำยังไงผมก็เล่นไปตามบทบาทครับเท่าที่รู้ครับ ฟันแม่งครับ spacebar ครับ แล้ว เจาะเข้าไปครับฝึบทีปั๊บแม่งบูม มันจริงๆครับพี่น้องครับ สำหรับใครที่เคยเล่นแล้วนะครับจะรู้เลยครับว่ามันขนาดไหนครับ ให้ทำอะไรอีกเนี่ยนี่กูเหวอไปหมดแล้วเนี่ยกูไม่รู้เฮียอะไรนะถ้ากูโดนยิงตายห่าขึ้นมากูไม่รู้พูดไงละ วิ่ง run for your life run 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 โอ้โหเฮียเพียบเลยมาจากไหนบ้างวะเนี่ยไอ้สัสเอ้ยวิ่งมั่วหมดละ ลั่นลั่น ยิงแม่งครับ <coughs> สาดแม่งดิโอ้โหยิงมันเลยครับพี่น้องครับ สาดเข้าไปครับพี่น้องครับ ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว โอ้สาดครับสาด โอ้โหแดกเอากระสุนไปแดกครับ <coughs> โอ้เฮียโคตรลำบากเลย ช่วงนี้งานก็เยอะนะครับ ต้องไปบ้านคนนู้นคนนี้เขา <laughs> แล้วก็ไปแคสเกมบ้านคนอื่นเขาโหเฮียน่าเสียดายจริงไม่น่าเสียดายต้องบอกว่าอัปยศนะครับอัปยศตัวเองนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับด้านได้ไออดนะครับจำไว้จงจำไว้นะครับด้านได้ไออดนะครับ ลั่นมัวเฮียลั่นมัวไม่โดนว่ะ เล็งดีกว่าง่ายกว่าเยอะ โอ้ยเฮียเพียบเลยสัตว์คุยมาจากไหนวะเนี่ยเฮียเยอะแยะ แดก โอ้โหเออสัตว์ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอมึงไม่ตายมึงไม่ตายครับ โอ้ยไอ้เฮียเอ้า มาจากไหนอีกวะเนี่ยไม่รู้เนี่ย โอ้ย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 เฮียเฮีย โอ้ โอ้ยเฮียโดนหนามทิ่มหัวไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนกระสุนยิงอ่ะ กระสุนกระสุน เอ้า เอ้าเอ้าหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย เอาเฮียเอ้า เฮ้ยกูยังไม่ตายนะเว้ยกูยังไม่อยากตายนะเว้ยเฮีย โอ้โหไอ้สัตว์ ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอาจารย์กูโดนตบจนได้ครับ ปืนไม่ลั่น โอ้โหหัวแตก โอ้ยเฮียทำไมไหว โคตรดีอ่ะทำไมลูกโม่มัน ผมว่าแปลกๆนะครับสังเกตไหมครับทำไมลูกโม่ยิงทีเดียวหัวแตกกระเจิยกระเจิยไม่ใช่กระจุยกระจายครับ <coughs> ทำอะไรต่อนะ ก็ตามมันไปก่อนกันแล้วกันเรื่อยๆ เราต้องมาทำอะไรกับรถคันนี้ปะเนี่ยฮะ ขึ้นรถ เออ โหดีว่ะปืนระเบิด เยส ปูมเยส กี่ลูกวันเนี้ย 5ลูกเหรอ อันนี้ส่องทำไมวะอ๋อส่องแล้วก็ยิงครับแล้วก็ตูมนะครับโดนวะเฮียไม่โดนครับแล้วยิงใหม่ครับตูมนะแม่งมันจริงๆครับพี่น้องครับแล้วก็ล้วงปืนออกมาครับแล้วก็ยิงแม่งครับพี่น้องครับ <coughs> เราไม่สนใจใครนะใครจะว่ากูยังไงนะ จะไม่อยากจะไม่แคร์ว่าใครจะว่าไงนะ ทำไมกระสุนมันเล็กจังวะกระสุนมันเล็ก อ๋อมันเหมือนเนี่ย <coughs> อะไรวะปืน ที่ M4 ติดระเบิดนะครับที่เราใช้นะมันคล้ายๆกันครับ ลูกระเบิดยิงรถถังนี่ครับโอ้โหมันจริงๆเอาไปอีกลูกหนึ่งครับมึง โอ้โหสัตว์ <coughs> เฮ็ดมาลานมัว ยิงต่อนี่ครับมันจริงๆ <coughs> ผมว่ามันไม่มีสาระ <laughs> มันไม่มีสาระเลยครับอันนี้คือ Call of Duty ภาคไหนวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ถามเพื่อน คือมาแล้วเล่นได้คือคุณเล่นครับ อ๋อเฮียเลย ไอสัตว์ใหม่เฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มตูด โอ้ นะครับผมไปได้ทางบ้านแจ็คบ้านไนท์เลยครับ <laughs> ไอ้เหี้ยกับชื่อรวมกันแจ็คไนท์นะ คนหนึ่งชื่อแจ็คนะครับคือเป็นเพื่อน แบบสนิทผมนะครับแต่ว่าไม่อยู่โรงเรียนเดียวกันนะครับอยู่คนละโรงเรียนครับ เขาอยู่โรงเรียนเออ <coughs> แจ็คอยู่จุฬานะครับจุฬาลงกรณ์นะครับส่วน ไนท์นะครับไนท์เขาอยู่นี่อะไรนะ ที่ไหนวะ
You look like hammered shit, Mason. Never do that to you. It's good to see you.
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเรียนเองกูยังจำไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรก็ถือว่าจบไปแล้ว
We got word a defector might be in play.
นะครับก็